เอาละครับก็สวัสดีชาว One Punch Man ทุกๆคนกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งตลอดกาลนะ อ่า ก็นะ และแล้วนะครับ วันนี้ที่เรารอคอยนะครับ วันที่อัศวินจักรกลนะครับ ยู อาร์ ได้เข้ามาในต้นเดือนนะ เออ ก็ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่หกสิบห้าใบนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมตั๋วดำผมน้อยจังนะ แต่คุณผู้ชมไม่ต้อง ไม่ต้อง เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมนะมีหีบเลือกหินพัฒนา ยู อาร์ นะครับ สอง สองกล่องนะ แล้วก็อันเก่าของซอมบี้แมนที่เราสุ่มกันไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งก้อนนะ เออก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อ่ะผมลืมบอกด้วยนะครับว่าเกม One Punch Man เนี่ย ฉลองครบนะครับ ห้าปีนะครับของเกมนะ เขาก็ได้เปลี่ยนมือใหม่ล็อกอินนะครับ <coughs> ต่างๆมากมายนะครับ มีทั้งตัวแดง มีทั้งตัวม่วงนะ แล้วก็มีสุสกักจีนอสนะครับ แจกด้วยนะ อ่า ก็เดี๋ยวผมรับของก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราทำ quest ไว้นะ แล้วเราก็ โอเค แล้วก็ผมได้ทำการนะครับ เติมแพ็คมือใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แพ็คของ เอ่อ ทัตสึมากินะครับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ได้รูปภาพมานะครับ แล้วก็ตำราฝันร้ายนะครับ ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เช็คชื่อรายวันนะครับ ต้นเดือนเหมือนเดิมครับ การ์ดรูนถาวรก็เก็บไว้อยู่นะ ยังไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ ผมอาจจะทำเกาะอมตะนะครับ ไม่ก็สนามแรงบิดนะ <coughs> ก็เก็บเอาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ เออ <coughs> อืม ไหนดูคุณซาวดะนะครับ คุณซาวดะ เขายังไม่เอาอัศวินนะ แต่ว่าคุณซาวดะเขาบอกว่าเขาจะเอาอัศวินนะครับ อืม มา ก็เดี๋ยว สุ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้นแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนลืมบอกแล้ว มาอัปเดตพลังกันหน่อยดีกว่านะครับ แล้วก็ดูตัวละครนะ ก็ตอนนี้อันดับนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ดันนะครับ ก็อยู่อันดับที่สามสิบเจ็ดนะ แต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย น่าจะไปได้ไกลนะ เออ แล้วก็ เอ่อผ่านด่านเนี่ยอยู่อันดับที่ สามสิบห้านะครับ ดาวทั้งหมดนะครับ แปดแปดแปดนะ เออ เลขอย่างสวยนะครับ แล้วก็อันดับหนึ่งเป็นคุณพี่ไก่อบฟางนะครับ แล้วก็ คือเวลเข้าไปไวมากเลยนะ เออ คือเวลแปดสิบเอ็ดคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์เลยนะ เออ คือเวลไปไวจัดนะครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่สี่สิบเก้านะครับ แล้วก็กิลเนี่ยอันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ มา สุ่มกันเลยนะครับ อัศวินจักรกล ถ้าตั๋วไม่พอนะครับ ผมจะไปซื้อเพิ่มนะ นี่นะครับ แล้วถ้าผมนะครับ ยังไม่ได้อัศวินจักรกลอีกเนี่ย ผมอาจจะต้องทำ ซอมบี้แมน ยู อาร์ แทนนะครับ เออ ก็นะ ต้องเสี่ยงดวงเอาแล้วแหละว่า มันจะออกลูกแก้วให้ผมไหมนะ แบบออกสักโลที่ยี่สิบนี่น่าจะชื่นใจมากเลยนะครับ มา สุ่มไปเลยครับ แล้วก็โลแรกแบบออกมาเป็นลูกแก้วเลยไหมเออ แบบเปิดประเดิมต้นเดือนนะครับ ที่ดีนะ เออ เราก็จะกดต่อยหมัดไปทุกรอบเลยนะ ก็ออกมาเป็น G North นะครับ โลแรกนะ ก็ขอให้ได้หินปลุกตื่นนะครับ อัศวินจักรกล ยู อาร์ ไวๆแล้วกันนะครับ เพราะเรามีตั๋วจำกัดนะ อ่า คือมีไม่เยอะนะครับ มาต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับใบที่สามสิบ ชิวิง ต่อยหมัดไปเลยนะครับ ดูซิว่าจะออกให้เราเลยไหมแบบโลที่สามสิบอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าเกมใจดีก็นะ ส่งมาให้ผมเลย อะไรอย่างงี้นะครับ ใบที่สามสิบผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปใบที่สี่สิบนะ ขอให้ได้หินปลุกตื่น เอ่อ อัศวิน ยู อาร์ นะครับ เร็วๆนะ มาเดี๋ยวเราก็ พาแบบติ๊กรูปไว้สักหน่อยละกันนะครับ สำหรับอัศวิน ยู อาร์ นะ เป็นตัวที่เท่เลยนะ คือผมชอบเลยนะครับ คือแบบ ตัวอย่างเท่อะ ดูดิ เท่จัดๆนะครับ อัศวินจักรกล ยู อาร์ นะ เป็น สายโจมตีนะครับ แต่ว่าใช้ เอช พี นะครับ เป็น damage นะ ถ้ายิ่ง เอช พี เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับ อัศวินก็จะยิ่งแรงนะครับ ขึ้นเท่านั้นนะครับ มาแล้วโลที่ห้าสิบนะครับ ออกลูกแก้วเลยไหม เอ้ย โลที่สี่สิบหรือเปล่า น่าจะสี่สิบนะครับ โอ้โห ยังไม่ออกนะครับ มา ต่อกันที่โลที่น่าจะห้าสิบนะครับ อันนี้ มา เรากดข้ามกันเลยแล้วกันนะครับ โลที่สี่สิบ เผื่อลูกแก้วมันจะออกอะไรอย่างนี้ โอ้โห ก็ยังไม่ออกนะครับ มา ต่อ ใบกันที่ ใบที่ หกสิบนะครับ ออกได้แล้วนะครับ หินปลุกตื่นอัศวินจักรกลนะครับ เราจะได้มี ยู อาร์ เล่นกับเขาบ้างนะครับ ก็นะ ออกมาให้หน่อยนะครับ ผมจะเอามาเปลี่ยน G Not นะ ผมสัญญาเลยถ้าเกิดว่าลูกแก้ว ยู อาร์ ของอัศวินจักรกลมาเนี่ย ผมจะย่อย G Not นะครับ ไม่ให้เหลือ เศษซากสักนิดเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันมาภายในโลที่หกสิบนี้ ออกมา ลูกแก้ว โน ยังไม่ออกว่ะคุณผู้ชม โอ้ถือว่าออกยากอยู่นะ เออ ออกยากอยู่นะนะ มาเดี๋ยวเราออกไปรับของกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็มา รับของไปนะ ก็ได้ อัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ มาด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เรายังไม่มีนะครับ
どもが大量に湧いて出ている。しかしヒーロー。
โอเค แล้วก็ มีหินพัฒนาพร้อมนะครับ แล้วก็ มา ต่อกันที่ใบที่ น่าจะเจ็ดสิบนะครับ เริ่มมีหวั่นหวั่นหวั่นไหว ว่าลูกแก้วนะครับ จะออกมาให้เรานั่นเอง มาโลที่เจ็ดสิบ โลที่เจ็ดสิบว่ายังไงครับ ลูกแก้วออกเลยไหม yes ในที่สุด มันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ของขวัญครบรอบโอ้โห ครบรอบห้าปี แล้วก็มีตา rate up ด้วยนะครับ โอ้มีตัวดำแจกนะ แล้วก็มีตัว rune ด้วย โอ้โหเบิ่มเบิ่ม แจกอย่างเยอะนะครับอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมได้เอาค้อนเนี่ยเหลืองเนี่ย เอาไปกดตรงกลางนะครับ แล้วมันแบบดันดวงดีไง มันได้สองเท่าไง แล้วผมได้ตัวคอเป็นการ์ดคืนค่ามา เออ เออ ดีจัดจัดบอกเลย นะครับ ก็เลย ทำให้เรานะครับ เออ ได้อัศวิน เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยมึนเลย อยู่ไหนวะ ทำให้เรานะครับได้การ์ดคืนค่ามาสองใบนะครับ เราก็สามารถรีตัวละครนะครับ ได้สองใบนะไอ้สองตัว เออ อะไรของผมวะเนี่ย มึนเลย <laughs> พออัศวินได้มานี่มึนเลย มา เราก็จะ เลือก นะครับ กล่อง หินพัฒนาฮีโร่มานะครับ ให้อัศวินนะ สองลูกนะครับ ก็จะเป็นสี่นะ แล้วก็นี่ถุงตัวอัญเชิญเปิดไปเลยนะครับ ได้ตัวแดงสองใบดี ดีมากนะ แล้วก็ได้เวลา บอกลานะครับ จีนอสนะครับ ที่อยู่กับเรามา สามสิบสี่วัน นะครับ สามสิบสี่วันหรือเปล่า นะ หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าส่วนแพ็คแปดหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรเนี่ย ผมก็ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ทั้งตัวม่วงได้ทั้งตัวแดงเลยนะห้าใบนะครับ ก็คุ้มอยู่แหละนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าแล้วผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับว่า มีโค้ดอะไรบ้างนะครับในเดือนนี้ก็จะเป็นโค้ดแรกนะครับก็จะเป็นโค้ดโกโก้ โอ พี เอ็ม นะครับ ก็จะได้ตัวม่วงมาห้าใบนะครับ แล้วก็จะเป็น โอ พี เอ็ม นะครับยี่สิบห้า J U N E นะ โอ พี เอ็ม ยี่สิบห้า จูนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้เวลาปลุกตื่น อัศวินจักรกลนะครับ ตัวที่เราตามหาและรอมาอย่างยาวนาน วันนี้มันได้มาอยู่ใน ไอ ดี ของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออ โอ้โห โอ้โห ดู skill ว่าเท่จัดๆนะ คือปาด ปาดโหดจัดนะครับ ก็นะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อัศวิน ยู อาร์ นี่ ผมก็จะปั้นเป็นทีมหลักเลย เอ้ย เป็นตัวหลักเลยนะครับ มา ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัศวินจักรกล ยู อาร์ ก็เอามาเปลี่ยนนะครับ เอา Genos ออกเลย แล้วก็ทำการบอกลา Genos เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปใช้ตัวที่ดีกว่า Genos นะครับ สำหรับ Genos ผมก็จะเอาเป็น เอาใส่ในศูนย์ฝึกแล้วกันนะ อ่า ก็เดี๋ยวปลดล็อกศูนย์ฝึกหน่อยแล้วกันนะครับ จะเอาอัศวินล่าง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ้า ผมได้เกโลมาตอนไหนวะ เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย คุณผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ คือผมได้เกโลมาตอนไหนนะครับ ก็ผมฝาก เอ่อ คนในกิลหกสามห้าเล่นให้นะ กิลเก่าของเรานั่นเองนะ ไอดีเก่าที่เราแบบนะ เลิกเล่นมาแล้วนะครับ แล้วผมก็ฝากพี่เขาเล่นนะ เออ ก็ไม่คิดว่าจะได้เกียร์โลนะ เออ ได้มาตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะ เออ ได้ตอนไหนเจ้าของรหัสยังไม่รู้เลยนะ มาเราก็จะใส่นะครับ ตัวละครกันเลยดีกว่านะ ใส่เจโลเข้าไปนะครับ แล้วเปลี่ยนจีนอสออกนะ ลาก่อนจีนอส เอาอัศวินจักรกล ยู อาร์ ใส่แทนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปย่อยนะครับ จีนอส นะครับ ที่เรา นะ อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับ แต่วันนี้เราจะทำการย่อยนะครับ แล้วปั้นตัวที่ดีกว่านะ เออ ปั้นตัวที่ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมขอหาเพชรก่อนแล้วกันนะครับ ห้าสิบเพชร ในดูโฆษณาแล้วกันนะครับ เออ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเพชร โอ้โห เพชรดองตั้งนาน หายหมดแล้ว เอ้ย แอคเลยนะครับ เจ็ดสิบใบนะ ได้อัศวินจักรกล ยู อาร์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเศษก่อนว่า ตอนนี้มีเท่าไหร่นะ ถ้าเศษไม่พอเดี๋ยวผมจะสุ่มเพิ่มนะครับ เพื่อเอาเศษของมันนะ ดูดิ ผมมีเศษอย่างน้อยอ่ะ เพราะเราไปสุ่มซอมบี้แมนด้วยไง มาเดี๋ยวผมสุ่มอีกสิบใบแล้วกันนะครับ เพื่อเอาเศษนะ ตัวดำนะครับ สิบใบ อันนี้สุ่มเล่นๆนะ มา เผื่อหินออก เผื่อ เผื่อหินออกอีกอันนึงนะ อ่า จะได้เอาไปทำของซอมบี้แมนได้นะ มา อันนี้ใบที่เก้าสิบนะครับ โอ้โห ได้ออกเป็นทองเฉย นะ ออกทองเฉย ได้เป็นอัศวินจักรกลนะครับ เอส เอส อาร์ นะ มีหินออกไหม หินอะ <laughs> ไม่มีนะ เออ แต่เมื่อกี้เราได้อัศวินจักรกล เอ้ย ไม่ใช่ ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เศษนะ มาห้าเศษนะครับ เออ แหม่ พอได้อัศวินจักรกลนี่มึนเลย อะไรของผมวะ ตอนนี้คือว่าเลยอัศวินใครตายก่อน อัศวินนะครับ อ่า อัศวินเนี่ย ผมจะบอก skill มันนะครับ คือ skill อ่ะ ถ้าจะให้เก่งนะครับ มันต้องตายเกิด เอ้ย มันต้องตายนะ แล้วพอมันเกิดมา มันก็จะมาฟันนะครับ มันจะ ulti นะครับ โดยไม่เสียลูกไฟนะ แล้วก็โจมตีต่อเนื่องนะครับ แก่ แก่ศัตรูเป้าหมายแถวตั้งนะครับ ทั้งแถวนะครับ เป็นแนวตั้งนะ อ่า แล้วก็สร้าง damage โดยตรงนะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ เอ่อ แต่ละรอบนะครับ จะสร้าง damage เอ่อ damage จริงนะครับ เป็นคิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ อ่า ก็นะ มา เดี๋ยวปั้นกันเลยดีกว่า บ๊ายบายนะครับ จีนอต ย่อยไปเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ คุณผู้ชม ของอย่างเยอะอะ ดู คิดดูเอาละกันนะครับว่า เรา ปั้นมันมาเนี่ย เยอะขนาดไหนนะ อ่า ก็เดี๋ยวผมขอ หาเพชรนะครับ ไปรีตัว เจ้าเออไม่ใช่ดิ จีนอตก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ